339กับมาร์
เออเอาจากดอกนี้ขึ้นไป
คตัวเนี้ย มันจะสามารถกดใบอ่อนได้15วันคือไม่ให้พืชกินไนโตรเจน15วันแต่ก็ใส่ปริมาณมากหน่อยที่บ้านจะใส่ ประมาณถุงนึง
เอาความจริงนี่แหละ
กระสอบหนึ่งปุ๋ยกระสอบหนึ่ง
แล้ว 3 กิโลค่ะ8ปีนะใส่ถุงนึงแล้วก็339เนี่ย339กับ0035
ใส่
8ปีค่ะ
8 ปี
8ปีไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะปลูกแน่น ปลูก50ต้นต่อไร่
แมงบ่บานแมงบ่แมง
แต่ที่สวนต้นจะใหญ่นะ
ค่ะใหญ่
สวนป้าจะต้นจะใหญ่
เดี๋ยวจะพาไปดู
มาฟังปุ๋ย
แล้วก็ ใส่มาร์ค
ปุ๋ย
เพื่ออันเนี้ย
ปุ๋ยทุเรียน
มาจะเสียดอกอันนี้ไว้เขาของดีมาแล้ว
<laughs> อันเนี้ยมันจะมีจุลธาตุพวกเหล็กทองแดงสังกะสีเนี่ยเราใส่ไปแล้วเวลาพืชเจอภาวะอากาศหนาวถ้าอากาศหนาวเราต้องเพิ่มพ่นสังกะสีใช่ไหม
ใช่
แต่อันเนี้ยเราใส่ทางดินพืชมันสะสมไป อยู่ในกิ่งก้านเปลือกใบฮา
ใส่ได้ตลอดเวลา
ตัวเนี้ยจะทำให้พืชแข็งแรงมาก แล้วก็ที่บ้านก็จะใส่
เจ้าหันคืออ่อนเอ
ยาสนีไปตอนนี้เพิ่นสิบอกเรื่องปุ๋ยออกดอกมาฟัง
อันนี้ 1กับ 1 เข้ากัน แล้วก็เข้ากับมาร์กอะนะไม่ได้ไอใส่เป็นถุงแล้วก็ใส่อยู่แล้ว แล้วก็อันเนี้ยเข้ากันแล้วก็ใส่3กิโล
โอ้
ช่วง ใบกลางใบชุด3 กลาง
ยาสนีมาหรอ ป้า มาฟังเรื่องคนสิเฮ็ดปุ๋ยบ่ให้ใบไหลนี่มาเยอะมานี่จี
<laughs> อย่าลืมแล้วโฉบสารไหมที่เนี่ย
มาเยอะนี่หนูไปหาจะอยู่จับบ่อยู่
ไม่โฉบ
มาเยอะนี่มาเยอะนี่ยาสอนมาแล้วนี่
ถ้าไม่โฉบสารก็คือเท่ากับว่าพอใบกลาง
พอไปนำเพิ่น
เราใส่ตัวนี้ใช่ไหม
เพิ่นไปซุ่มเจ้าของมาฟังเอา
จนใบเพสลาดแก่มันก็ประมาณเดือนนึง เราก็ใส่ตัวนี้อีกคือเท่ากับใส่ปุ๋ยเดือนละครั้ง
อ๋อ
เราก็ใส่ตัวนี้อีก ดอกมันก็จะมาตาม step มันอ่ะคือพอใบเพมันก็ยังกินอาหารได้แต่ถ้าโฉบสารมันจะหยุดการกินอาหารไปประมาณ 40-60 วัน
คือ ใบระยะไหนมันเริ่มกินอาหารครับ
ใบกลางใส่ได้เลยค่ะ339กินมันกินตลอดแหละ
กลางใบสองใบอย่างนี้ใส่ไปเลยใช่ไหม
ค่ะแต่ถ้ามันในดูปริมาณดูในต้นอ่ะถ้ามันใบยังไม่กลางเยอะมันก็จะเหมือน stop อ่ะมันก็จะเล็กอ่ะ
10 ลูก
เราใส่ได้เลยเพราะว่า
ไปสูตร
ในต้นทุเรียนอ่ะมันไม่ได้มีใบกลางหรือว่า
นี่เพิ่นใส่ไป
ใบฝักดาบอย่างเดียวมันมีใบเขียวที่กินด้วย
ครับ มันจะออกมาเรื่อย
ใช
มัน่จะไม่ย้อยนะ
เนี่ยใส่แล้วใบหนาใบใหญ่
เราทำใบใหญ่
เสร็จแล้วพออีกเดือนต่อมาเราใส่มันก็ช่วงจังหวะที่จะออกดอกพอดีค่ะ
พอใส่ ไอ้นี่แล้วมันไม่
ค่ะ
แต่เราจะคุมอ่อนได้
ย้อย ใส่ 8 24ทำดอกไหม
อ่อนจะไม่ไหล อันนี้อ่อนไม่ไหลการันตีเลยเพราะ 3เดือนมาเนี่ยของหลานเนี่ยอ่อนไม่ไหลเลยอะ
ปกติใบมันจะดอกดีอ่อนดีใช่ป่ะมันจะมีเหมือนว่าใบ
คือตอนนี้สิเฮ็ดตอนสิใส่ 8 24นี่บอกบ่ต้องใส่บอกใส่ตัวนี้
ยอดออกมายอดอ่ะ เออ
ค่ะ
ๆใส่8 24ก็ตอนที่ว่า
แต่ ป้าใส่ตัวนั้นนะก่อน
เกียรติหนูเขาก็ใส่
อ๋อสมมุติว่าเราใส่คือมันมีแล้วตอนนี้ซื้อ8
ได้
24มาแล้วนี่เราใส่ก่อน
ซื้อ 8
ซื้อมาแล้ว แต่ยังไม่ใส่
ถ้าจะให้แนะนำนะ8 24อ่ะก็อยากให้ผสมกับยูโรอะค่ะคือให้มันเป็นอินทรีย์เคมี
อินทรีย์วัตถุไปใส่อันนั้นไม่อันมีแต่เคมี
มันจะได้พืชมันจะได้กินได้
แค่
อันนี้ไปผสม
ดี เอาผสมแล้วใส่
อืม
เนี่ย
เป็นไรไหมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะมันก็เหมือนเราใช้
เหมือนอันนี้
มันเหมือนเราใช้ไอ้พวกนี้ค่ะอันนี้อินทรีย์เคมี
อันนี้ฮิวมิกไหมนี่
เป็นอินทรีย์วัตถุ
ฮิวมิกฮิวมัสอะมิโนโปรตีนไม่ใช่ฮิวมิกอย่างเดียว
อันนี้สอบเท่าไหร่ฮะ
540ค่ะแต่สิ้นเดือนแล้วจะขึ้นมา
อีก50 บาท
ขึ้นหลายอยู่จำไม่ได้
เดี๋ยวสิไปซื้อตาสบายมาใส่มาไว้
ถ้าซื้อก่อน
เดี๋ยวติ๊กทำใบจองให้แล้วให้เขาส่งภายในเดือนนี้เออ
ถ้าซื้อก่อนสิ้นเดือนนะคะ
มันจะได้ราคานี้ ราคา540 บาทเห็ดใบจองไว้
เอาไปถ้าสมมติว่าเขาใส่เขาสิใส่ สอบจังไหนผสมกันยังไง
ก็1 ต่อ 1ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ใส่ปกติ
ทำว่าเขาใส่อัน
เราก็ใส่3 โล 2 โลก็2 โล
แต่
ค่ะ
ใส่ 2 โล
มันใส่บ่เหมือน
ก็อันนู้นกับอันนู้นก็เท่ากับอันนี้โลนู้นโล
ไป แล้วต้องผสมมาร์กไหมแต่เวลาเรา
ใส่ตอนเป็นลูกอีก
ได้ก็ดี
ใส่นี่
ผสม
ได้ก็ดีมันจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหาร มันจะแบบไปดูดซับจับปุ๋ยไว้มันไม่ให้
ที่นี่แล้วเอานี้ผสมอีก
ค่ะ
นี่มาร์ค8 14แล้วก็อันนี้เลย
ใส่
ผสมกันแล้วก็จะเป็นอันนี้เลย
มันก็จะประมาณ
เออพี่มีอยู่
มันจะได้มีมา
มากมันเห็นเพิ่นเหลืออยู่หันอยู่
อ่า
เหลือไปกระสอบเนาะ
เนี่ย
นั่นละอยู่
ค่ะ
ถ้าเหลือ
ซื้อเจ้าก็สิจัดการเอง
มันเอามาแค่ครึ่งเดียวแล้วก็ซื้อนี้
ใช่ ใช่
เจ้าบ่ต้องมายุ่งนำข่อยข่อย
ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งก็เอาไว้ใส่ตอนเป็นลูก
จริงๆแล้วอ่ะ
จะซื้อมาแล้วจบ
8 24 24อ่ะเราใส่ไปอ่ะ
อย่า
เออมันแพงเนาะมาร์กอ่ะ
มันก็ไม่ได้การันตีว่าต้นเรากินปุ๋ยอันนั้นหมด
790
190แพงกว่าตัวอื่นทั้งหมด
เพราะว่า ถ้ามันไม่มีอินทรีย์วัตถุนำไม่มีจุลินทรีย์นำพืชจะไม่กินปลายรากของพืชอ่ะ
เอาไปเคลือบ
ธาตุอาหารปลายรากเนี่ยจะใกล้เคียงกับปุ๋ยอินทรีย์
เนี่ยต้องเอาอินทรีย์ไปด้วย
อันก้อนแล้วหรอบ่ตัดอันนั้น
ถูกแล้วล่ะมาถูกทาง
ยกเหงาแล้วหรอบ่ บ่ฮู้เพิ่นเห็นลงมาอยู่ บ่ เฮ็ดหยัง
อันนี้คือ
บ่เพิ่นเก็บขาเพิ่นเอาสิไปบอก
อันนี้อันนู้นเขามีอันนู้นเขามี8 24อัน339ก็ไม่ต้องแต่ถ้า8 24 หมดนะคะ
อันเป็น 24มีแล้วซื้อมาแล้วให้ใช้ไปก่อนเถอะ
ให้ใช้อันนู้นไป
เอานี้ไปผสม
แล้ว
น้องก็ใช้ไม่หมดหรอกนะไว้มาใช้อีกคนนึง
พอใช้
ไปใส่อัน
ฮะ
บ่ข่อยบ่ใส่ข่อยไปใส่ชมพู่ข่อย
พอ8 24หมด พอ8 24หมดแล้วช่วงไข่ไก่ป๋องนมอะไรเงี้ยเดินตัวเนี้ย
มันยังไม่ไขเอาออกยอดตีนหนูตีนหนีออกมาก่อน
โอ้ย
ตีนหนูตีนหนี
บ่
อันนู้นเดี๋ยวค่อยตาม
เดี๋ยว ค่อยว่ากันใหม่
step จะได้ไม่ปวดหัว
เพราะมัน
เดี๋ยวนี้ทำ
มีรัด
เดี๋ยวทำเอกสารมาแจกให้
เดี๋ยวทำนี่ส่งมาให้เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวมีไลน์
เอาเอกสารมาแจกจะได้
อะไรนะ
ไม่ถามไว้ก็จำไม่ได้
ใส่เป็น step step
ใช่ใช่ใช่
ไม่จะ add ไลน์ไว้อยู่
ถึงเวลานี้ใส่นี่แล้ว
จ้ะ
เออเดี๋ยวว่า
เด้งไลน์เด้งถ่ายรูป
เดี๋ยวออกดอกปั๊บเราจะโทร
ขออีกกี่วัน
พอแล้ว
ถามว่าใส่ต้นไหนอะไรแบบนั้น
ส่งรูปให้ดูอย่างนี้อย่างนี้
นั่นแหละเดี๋ยวจะถามเดี๋ยวจะ
ได้หมด
ติ๊กนะเพิ่นบ่ว่างสิมาคุยนำดอก
ถามว่าถามได้หมดทั้งรักษาโรคถามว่า
ว่าหูคือเพิ่น ว่าได้มีสวนทุเรียนคือเขา
ทำไมถึงนั่นเพราะว่านี่แหละ
ฟังเรื่องปุ๋ยบ่ไหลนี่พุ่นนั่งพุ่น
อ่ะนั่ง
มือใหม่จริงแต่นี่แหละเจอสารพัด
คนที่ขาย